ชาติและเขียนบริจาคหัวใจได้เลยนะคะ
จ้ะ
อ่ะนี่ตรงนี้มาแล้วเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
113,000 นะครับ
55
โอ้โห 515ด้วยนะฮะ
3,555 ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โหผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้ยินนี่ดีใจตายเลยนะครับวันนี้
ใช
ขอ่เกาะลำโพงนิดนึงนะคะจะเป็นลม
อ๋อนะฮะ
ไม่เป็นไรตอนนี้เราได้เรือละ
ได้เรือ
ได้เรือมา2 ลำขนคนได้10 คนละ
อ๋อเรือนี่ลำละประมาณ 50,000 ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ได้เรือ2 ลำแล้วตอนนี้ขาดอะไรอีกครับ
ขาดน้ำดื่ม
ขาดน้ำดื่มอีกเยอะเลย
เราไม่สามารถจะกินน้ำที่มันท่วมได้
ไม่ได้ค่ะ
ใช่ใช่
ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้
ถ้าแกว่งสารส้มรอตกตะกอนนานเลยค่ะ
โอ้โหนานนานนานนะ
ได้นะคะ
นาน
ช่วยกันอีกช่วยกันอีก
เท่าไหร่นะเมื่อกี้ลืมเลย
130,000 113,500
113,555 ตอนนี้ได้เรือ2 ลำแต่จริงๆแล้ววันนี้เราต้องการเรือมา18 ลำนะฮะ
ใช่
นะ
เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ค่ะ
ครับผมโอ้โห
ไม่แต่ต้องการจริงๆเพราะว่าตอนนี้ท่วมหลายจังหวัด
จริงจังมาก ใช่ค่ะ
ครับผมท่วมมากเลย
ตอนนี้เข้าได้แค่อำเภอเดียวเท่านั้น
นะฮะ
อย่างที่โตโน่บอกนี่ไม่ได้เป็นการแข่งกันแต่ทุกคนตั้งใจทำบุญ
ต้องไปอีก
ครับผม
ใช่ ทำด้วยใจ
แต่ขอ
ครับผม
ด้วยใจแต่ตอนนี้
ขอใจอีกได้ไหม
เรือแค่2 ลำเองไม่
เมื่อกี้ตอนนี้มาทำบุญเพราะเมื่อกี้ทำทานไปแล้ว นะฮะจ่ายเตือนแล้วก็เอาบราวนี่มากิน
ว้ายตาย
นะทำทานแล้วตอนนี้เป็นทำบุญ
อ๋อ
อ๋อทำทานคือทานที่แปลว่ากิน
ทานที่แปลว่ากินนะฮะอ้าวนี่ภาษาไทยนี่แข็งแรงนะฮะตอนนี้
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
13,555 ขออนุญาต
113,555 ผู้ประมูลเป็นคนอารมณ์ดีมากเลยเนี่ย
ใช่
<laughs> ลงท้าย555
นับครั้งที่หนึ่งค่ะ
ครับผมครั้งที่หนึ่งครับ
ครั้งที่หนึ่ง
นับแล้วนะนับแล้วนะ
มีใครจะสู้แก๊งคุณแสนสุขไหมคะ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
อ่ะ 114,000ด้วย <laughs> โอ้ย ชอบครับ คนที่นี่อารมณ์ดีครับประมูลและอารมณ์ดีนะฮะ
ค่ะ
หาเศษมาให้ครบด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนผมกำลังหาคนที่แบบไม่ใช่114,000ไม่เอาผมอยากได้แบบอยู่ดีประมูลเท่าไหร่
อ๋อ
<laughs> มาอย่างนี้เลยอ่ะ
5 ล้าน
ถ้าแบบไม่รู้ว่าหยุดเมื่อไหร่ก็นับเมื่อนั้นอ่ะ
อ๋อ
ครับ
เอาสิ
อีกไหมคะฝั่งนี้สู้ไหมคะฝั่งขวา
ครับ
ไม่ต้อง
กลับขวากลับซ้ายกลับซ้ายว่าไงคะ
ครับ เอาแล้วอ่ะ
น้องคนนี้ตะโกนอย่างเลยนึกว่าจะประมูลเท่าไหร่คะพี่บังค่ะจะถ่ายรูปพี่
พี่บังอ๋อพี่บังอ๋อเป็นแขกไปซะงั้นนะฮะ
พี่เป็นฝรั่งค่ะพี่เป็นฝรั่ง
อ่ะเมื่อกี้นะครับ140,000
ถ่ายรูปพี่บี้
100,000
14,000
114,000 นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะนับกันแล้วนะฮะ
ครั้งที่หนึ่งนะ
114,000 ครั้งที่หนึ่งนี่คุณลองนับบ้างคุณลองนับบ้าง
พี่เดียวนะ
114,000
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองอ่ะเนี่ยลองนับเป็นครั้งที่ 2.5 สิ
114,000
โอ้ยเหมือนแม่มดครั้งที่ 2.5 อ่ะข่าวครั้งที่ 2.8 ครับ
ได้ค่ะ
2.8
114,000
โอ้ย
กลัว
เป็นกุลสตรีที่สุด
เดี๋ยวพี่บี้เอาอะไรมาวัดคะเนี่ย
อะไรครับ
เอาอะไรมาวัดห้ามบอกว่าแล้ว
ปิ่นโตสังฆทานครับ
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว นี่เล่นมุกกันเยอะขนาดนี้ไม่คิดว่าจะมียอดประมูลเพิ่มเลยเหรอคะ
จ๋า
เออ
เพิ่มแล้ว
<laughs> เอายังไงอ่ะ ว้าย
ชอบอ่ะ
ชอบมากเลยนะ
เออ
110,000
15,550
ไอ้เลขประมูลที่เป็นเลขประมูลที่เหนื่อยมากเลยนะ
ใช่นะคะ
ตอนนี้กำลังจะเฝ้าเราคนที่100,000 <laughs> ผมรอตรงนี้
ยังไม่ถึงเลย รออยู่ใช่ไหมคะ
อ่ะณเวลานี้นะครับ 110,000
ครั้งที่หนึ่ง
<laughs> ครั้งที่หนึ่ง อ่ะรอช่วยหน่อยครับหนึ่ง
110,000
ครั้งที่สองโอ้พวกคุณอารมณ์ดีกันไปถึงไหนนะฮะ นี่ชาวบ้านถ้าเกิดคนที่น้ำท่วมมาเจอเรานี่ก็คงอารมณ์ดีนะอุ้ยเธอชาวบ้านถามหมู่บ้านนี้ได้เงินเท่าไหร่
อ่า
ป้าได้เงินมา110,000นะ
เออ นี่คือเหตุผลว่าต้องมี555
จริง
ลงเรือป้าไม่เอาบ้านเบิ้ลป้าไม่เอาป้าจะเอา
จริง
<laughs> นี่แหละนะฮะ
ป้าบอกขอเก็บฟันปลอม
ไม่ได้เลยนะฮะ
หัวเราะจนฟัน
แต่
โอ
ปลอม
ลักษณะป้าน่าจะอยากได้เงินเยอะกว่านี้นะ
เค
ใช่
ครับเมื่อกี้แล้วนับถึงครั้งนี้เท่าไหร่แล้วอะ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองอ้าวยังเรา
ครั้งที่สองอยู่เลย
โอเคจะมีเพิ่มไหมครับ
มีไหมคะ
มีไหมคะ
มีไหม
เป็นไงคะบ้านแสนสุขเป็นไงบ้างคะอีกไหมอีกไหมคุณแสนสุข
บ้านแสนสุขนะฮะ มีเพิ่มไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ต้องมาถอดเสื้อให้พี่บี้เลยนะ
โอ้โหเอาแล้วนี่ไง
เฮ้ย พี่เดียพี่แอนตี้หรือว่า
หลายคนคงลืมไป
ทำไมคะ
เรารวมเงินกัน
ครับ
นั่นน่ะ
ดีกว่า
นี่มานี่
เอาแล้วเอาแล้ว
เขาเท่าไหร่นะเขา
ขอเช็คในบัญชีก่อนนะ
เอาแล้วเอาแล้วรวมกันแล้ว
เรา หุ่นและเช็คที่ยังไม่ได้เอาไปขึ้นน่ะ
เนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เท่าไหร่
อันนั้นจะสมทบทุนหมด
รวมก็เอาแล้ว
เอางี้พี่เท่าไหร่ก็ได้หนูบวกอีก20อ่ะ
เลยเหรอ
นี่
พี่ว่าเลิกลงความตั้งใจเรา20ไปใส่กล่องเถอะ
ก็ได้ค่ะ
ประชุมกันได้เมื่อไหร่แฟกมาบอกผมด้วยแล้วกันนะครับนะ
ยังใช้แฟกอยู่ใช่ไหมคะ
ยังไง
มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
11555ครั้งที่สอง
11,000 เอ้ย 110,000
พี่บี้ค่ะ พี่บี้หายไป 100,000
นะฮะ
115555
หนึ่งเนนะ
110,000
ครั้งที่หนึ่ง
อ่า
อ่ะคุณนับบ้าง
115,500
เกินนะเนี่ย
ครั้งที่สอง
เริ่มงงแล้ว
นะฮะจากครั้งที่สามแล้วนะครับ
จากที่สามแล้วนะคะ
จากครั้งที่สามแล้วครั้งที่สามแล้วคนที่ให้ใจเนี่ยมานับให้หน่อยสิ
มานี่ มานี่แล้วมานี่แล้ว
หน้าตาน้องจริงจังมาก
นี่โถพระคุณ เดี๋ยวขึ้นมาทำไม
หน้าตาน้องจริงจังมาก
บอกว่าให้นับไปยืนตรงนู้นยื่นไมค์ให้จะขึ้นมาทำไม
จริงนับตรงนี้นับตรงนี้
หน้าตาน้องจริงจังมาก
เดี๋ยวก็โบกด้วยกางเกง
แต่ใจ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
หรือว่า
ไม่ได้คิดถึงหน้าพ่อแม่กันเลย
อ่ะช่วยนับให้เขาหน่อยเร็วอ่ะถ้านับเลขผิดทำยังไงเราลงโทษนะ นับเลขผิดลงโทษนะ
เป็นพี่นับผิดเลยอ่ะ
เดี๋ยว
มา
หน้าน้องเข้าใจภาษาไทยไหมลูก
อ๋อ you account a number
ครับ
account a number
ถามว่าเท่าไหร่ครับไปยืนกลับไปที่เดิมเลยไป
115555
นับแล้วครับจะนับนะครับจะนับครั้งที่3นะครับ
จริงเหรอ
จะ อะไรนะ
พูดความในใจดังไปหน่อย
101,000ในใจคิดไม่ใช่กูไม่ใช่กูหรือเปล่าไม่นะ ไม่ใช่นะฉันเองต้องเป็นฉันเนาะต้องเป็นฉัน
ไม่เขาคิดแล้วว่าวันนี้แหละค่ะจะต้องมาถอดเสื้อ
ต้องเป็นฉันนะฮะ
อ่า
โอเค
ตกลงกันให้ดีใครจะขึ้นนะ
นะฮะ
ดูลักษณะเสื้อก็ฟิตเหมือนกันน่าจะถอดนานเลยทีเดียวนะ
โอเค 110,000
ไม่กล้านับเลย
ครั้งที่3ครับขอเชิญ ขอเชิญเลย
เชิญเลยค่ะ
ขอเชิญเลย
เชิญเลยแต่อยากให้คนถ่ายวิดีโอขึ้นมาด้วยจังเลยอ่ะ
กล้องทุกสื่อนะคะภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันนะคะ
ขอทางคนสวยใจดีนะคะ
น่าจะ
ถอดตรงนี้เลย
มีพิตตี้
มีพิตตี้
มีพิตตี้มาช่วยถอดอยู่ข้างหลังด้วยนะคะจับค่ะจับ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 ค่ะจับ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 
จับตัวไหน เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
ผมจะถอดแล้วนะ
อะไรคะพิตตี้อะไร
ผมจะถอดแล้วนะ
หนูช่วย200หนูขอถอดด้วยได้ไหมอะคะ
นับนับนับ
นับ หนึ่ง
สอง
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แอนตี้
คือตัวนี้เอาตัวนี้ เอาตัวนี้เอาตัวนี้
แม่
เอาไหมคะ
ถ้าเอาตัวนี้เอาเกงในผมไปดีกว่า นะฮะ
แปลว่าเพิ่งกินข้าวมาอิ่ม
นี่เดี๋ยวผมจะเซ็นให้เลยนะฮะ
ในทางนี้กอดกันได้
นี่แต่ว่ามันก็มีกลิ่นแล้วเหมือนกันนะเสื้อตัวนี้นะ
ใส่ก่อนไหมใส่ทับก่อนไหมคะ
คุณจมูกดีเหมือนกันนะคะ
แม่
เอาอย่างนี้ไหนๆขึ้นมาแล้วหันหลังครับหันหลังนะฮะขอยืมแผ่นหลังของเธอ
เดี๋ยวเราขอถามความรู้สึกหน่อย
เราเห็นว่าแผ่นหลังเขาเล็กมากเลยขอยืม
เซ็นได้ตัวใหญ่เลยล่ะอย่างเงี้ย
พี่ชื่ออะไรคะพี่
ชื่อหมวยค่ะ
พี่หมวย
พี่หมวยรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็ตื่นเต้นดี
พี่หมวยคะเอาแต่หลังก้นไม่ต้องยืนอ๋อเดี๋ยวไม่เป็นกระดานโอเคค่ะ
กระดาน
ดูท่าทางตัวในนี่จะประมูลแพงนะเนี่ย
เอาละ
นี่
เขียนด้วยนะคะ
พี่บิ๊ก
ขอบคุณ
อันนี้เรียงความหนึ่งย่อหน้ากระดาษนะ
ความมีน้ำใจ อ่ะไหนช่วยอ่านหนึ่งสองสาม เห็นเด็กๆเขาช่วยอ่าน
ใครอ่านได้อ่านออกเสียงให้หน่อย
นี่ ไหนไหนไหนอันนี้ลุกมาลุกมาลุกมา
อย่าเขินอายลูกนั่งอยู่ตั้งนานแล้วช่วยทำมาหากินด้วยลูก
พี่หมวย
แน่
พี่หมวยเมื่อยไหมคะเมื่อยไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเอาเสื้อก็ได้
พี่หมวยบอกว่าเดี๋ยวให้ส่งเป็นไปรษณีย์อะส่งไปรษณีย์ไปแล้วกันอ๋อไข่ข้อเสื่อม
เสื่อม
อ๋อเรียงความนะคะ
อันนี้เพิ่งได้ย่อหน้านะคะ
อ๋อ
เอ้ผมเขียนว่าไงเขียนเองอ่านไม่ออกนะฮะ
กำลังจะถามอยู่พอดี
ขอบคุณความมีน้ำใจ จากทุกทุกคนนะครับฮักนะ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 ฮะ
อ่า
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปคู่กันหน่อย
ซื้อไอโฟนขอถ่ายรูปค่ะ
ครับ
ซื้อไอโฟน
หัวเราะหัวเราะ
ได้ไหมคะทุกสำนักพิมพ์ได้นะคะ
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็นี่เดี๋ยวผม วันก่อนผมไปงานยำยำมาฝากปากยายหน่อยครับ
ค่ะ
ฝากตา
ไปงานยำยำมาค่ะ
ผมไปงานยำยำมาแล้วก็เมื่อวานนี่เองนะฮะแล้วก็
ค่ะ
คือมีการประมูลเสื้อเนี่ยช่วยกันอย่างเงี้ยเพื่อจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมวันนี้ก็เลยจะมาฝากกับ กองที่นี่แหละ
ค่ะ
ไปกับเขาเลยนะครับมี22,000 บาทเนาะเดี๋ยวเราฝากไปด้วยกันเลยนะครับฝากที่ทีมงานไปกับเสื้อนี้เลยนะฮะ
พี่ทีมงานคะ
เราเอาไปให้จุดนี้นะครับ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 115,555 22,000
55 บวกให้ทันนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นเท่าไหร่คะ
137,555 ค่ะ
โอ้ ใครมีเครื่องคิดเลขบ้างเนี่ย
คิดเลขเก่งงี้ต้องจบศิลปะมาแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
จบศิลปะ
ศิลปะนี่แหละค่ะ
เอาเหรอ
ใช่สามคนนี่แหละค่ะจบศิลปะหมดเลยค่ะ
ครับผม
อ่ะนี่เดี๋ยวบอกก่อนนิดนึงนะคะเสื้อตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่บี้จะเซ็นลงในเสื้ออีกตัว
ครับ
และตอนนี้มีลายเซ็น กับกันแล้ว
ครับ
และเราจะ
ลิศ
ขออภัยค่ะเอาน้องฤทธิ์
ใจเย็นใจเย็น
ผู้พิทักษ์
โตโน่กับลิศใช่ไหมคะโตโน่กับ
ครับ
น้องฤทธิ์นะคะแล้วเดี๋ยวจะมีลายเซ็นพี่บี้อีกคน
จ้ะ ครับ
จะขายตัวละพันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ามีคนต้องการเยอะเราจะประมูล
ใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวพี่บี้ต้องรีบไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ครับผม
นี่
เดี๋ยวเอาขอปากกาครับเมื่อกี้
เซ็นเลยเซ็นเลย
เชิญพริตตี้สาวสวย
เซ็นเลย นะคะ นี่แหละค่ะคือน้ำใจของพวกเราคนไทย
ใช่
นี่
จริงๆแล้วคือมากจำนวนมากหรือน้อยจริงๆเนี่ยที่บอกไม่สำคัญนะคะ
ครับ
อยู่ที่น้ำใจที่จะมาช่วยเหลือกันเพราะว่าเราเป็นคนไทยเหมือนกัน
ยินดีมากๆครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่บี้ทิ้งท้ายอะไรหน่อยละกัน
ครับผมวันนี้ก็รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับที่มีโอกาสนะครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งของ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับเราก็ เราเป็นนักร้องนะทำเท่าที่พอทำได้นะก็มีการร้องเพลงหรือเชิญชวนมาช่วยขายมาอะไรครับเท่าที่พอจะช่วยได้นะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยอะไรที่จะช่วยได้ก็พอช่วยได้เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าดีนะครับการประมูลก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็เงินจำนวนนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนในวันนี้มากๆเลยครับที่มีน้ำใจช่วยเหลือคนไทยด้วยกันขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นเดียวกัน
วันนี้นะคะมีแฟนคลับของพี่บี้ใช่ไหมคะนำยำยำ30
ครับ
กล่องมาบริจาคด้วย
อ๋อ
ปรบมือ
ยินดีครับ
เย
ยินดี้ครับยำๆเอาไปแล้วก็เอ้ยพอไปถึงปุ๊บเฮ้ยเขารับมาปุ๊บ
ค่ะ
กูจะต้มไงวะ
กินดิบ
กินดิบเราก็ชอบเหมือนกัน
อ๋อ มีเขาก็มีจุดมีทำอาหารของเขาอยู่ครับผม
อ่าใช่
นะคะอ่ะรักไหมรักไหม
ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณพี่บี้มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
นี่พี่บี้เขามีงานต่ออีกนะเนี่ย
ได้แล้วนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้ำนุ่น
เขาอยู่นานมากเลยทีเดียว
อ๋อเหรอ
เราเอาน้ำนุ่นไปอาบน้ำดีไหมคะ
ดูเหงื่อสิคะ